ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือน ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีพฤษภเดือนนี้ถือเป็นเดือนส่งท้ายปี ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เรื่องการงาน แต่ขอให้คุณคิดเสียว่าอะไรที่ไม่ดีจะหมดไปกับปีนี้ พอเริ่มต้นปีหน้าดวงดาวร้ายๆก็จะย้ายออกไปแล้ว ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเตรียมตัว วางแผนชีวิต และแผนการทำงานในปีหน้า เพราะดวงดาวเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยู่ในจังหวะที่ดี นอกจากนี้งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นจากต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ก็จะทำให้เกิดข่าวดี และส่งผลให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน จังหวะดวงดาวการเงินในเดือนนี้มีข่าวดีเข้ามาด้วย คุณเป็นราศีที่โชคลาภโดดเด่น มีโอกาสได้โชคได้อะไรปังๆ การลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย จะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดี นอกจากนี้รายได้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสได้ปรับเงินเดือน ได้รับส่วนแบ่งหรือมีสวัสดิการดีๆมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดความมั่นคงทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักยังไม่โดดเด่น ฝากเตือนคนที่มีคู่ เพราะจังหวะดวงดาวส่งผลให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย เดือนนี้คุณอาจมีปัญหาจากการสื่อสาร มีประเด็นให้โต้เถียง ไม่ลงรอยกัน ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มาก หากมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกัน ก็จะช่วยลดความรุนแรงของดวงดาว และแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี ส่วนในคนโสดดวงดาวในช่วงนี้อาจส่งผลให้ได้เจอกับคนที่มีความแตกต่างกันจากตัวคุณเช่น วัย เชื้อชาติ ศาสนา ทำให้ต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้และปรับตัวมากสักหน่อย ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ต้องขอเตือน สำหรับคนที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดปีใหม่ เพราะราศีของคุณมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องเจ็บตัวได้ พยายามระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมทั้งเอาใจใส่เรื่องอาหารการกิน เพราะอาจจะมีอาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษได้ สิ่งสำคัญก็คือช่วงนี้ หากจะไปไหนมาไหน แนะนำให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เสมอ หากใครมีเครื่องรางของขลัง แนะนำให้พกติดตัวไปด้วยสักหน่อย เพราะจังหวะดวงช่วงนี้ส่งผลให้คุณอาจต้องเจอกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งจะสร้างความหวาดกลัวให้กับคุณได้